พี่สั่งน้ำเผื่อให้แล้วนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่กีตาร์
อ่า
น้ำมาแล้วค่ะ
นู่นไงมาแล้ว
แม่ ถ้าเพื่อนๆหนูมาเห็น และรู้ว่ามีแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ หนูจะทำยังไง
ดาว
Lovely Kids Thailand
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
น้องดาว แม่กลับมาแล้ว แม่มีของฝากมาด้วยนะ
อะไรเหรอคะแม่
นี่จ้ะโรตีกรอบของโปรดหนูเลยนะ
โห นี่แม่ไปทำงานวันแรกก็มีเงินซื้อโรตีกรอบให้หนูเลยเหรอคะ
ก็แม่เป็นพนักงานร้านอาหาร ก็เลยมีขนมอร่อยๆมาให้หนูไง
ขอบคุณนะคะแม่
จ้า
หนูรักแม่ที่สุดเลย
รักหนูเหมือนกันนะ มากินกันดีกว่า มาน้องดาวเดี๋ยวแม่ป้อนอ้าม อร่อยไหม
หืม อร่อยสุดๆเลยค่ะคุณแม่ มามาคุณแม่เดี๋ยวหนูป้อนบ้าง อืม อืมอืม อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
อร่อยไหมคะ
นี่ดาว ส่งแม่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
วันนี้อย่ากลับเย็นมากนะ
ไม่เย็นหรอกค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
แล้วมีเพื่อนไปกันเยอะหรือเปล่า
มีประมาณสี่ห้าคนค่ะแม่
มีผู้ชายหรือเปล่า
มีค่ะ เป็นรุ่นพี่แต่เป็นเพื่อนที่ติวกันทั้งนั้นเลยค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้า
บ๊ายบายค่ะคุณแม่
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ ยังเหลือแก้วหนึ่งนะครับ
เออ
อ๋อ ผมไม่ได้กินเองหรอกครับ เดี๋ยวมีน้องอีกคนหนึ่งตามมา ก็เลยสั่งเผื่อไว้ให้ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ้าวพี่ต้าคนอื่นยังไม่มาอีกเหรอ
เอ้า แล้วที่นั่งอยู่นี่ไม่ใช่คนหรือไงฮะ
ไม่ใช่ หมายถึงเพื่อนพวกเราอ่ะ
เออ เดี๋ยวเขาก็ตามตามกันมาแหละ เอานั่งก่อน พี่สั่งน้ำเผื่อให้แล้วนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่กีตาร์
อ่า
น้ำมาแล้วค่ะ
นู่นไงมาแล้ว
แม่
ดาว
เอ้า แม่น้องดาวเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านนี้เหรอเนี่ย โอ้ยโลกกลมจังเลยนะเนี่ย
ไหนแม่บอกว่าเป็นพนักงานไง
เด็กเสิร์ฟก็เป็นพนักงานไงลูก
แต่แม่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ หนูอายเพื่อน ถ้าเพื่อนๆหนูมาเห็น และรู้ว่ามีแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ หนูจะทำยังไง
ดาว
คุณแม่รู้ไหมว่าหนูจะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกภูมิใจนะสิ
คุณออม
รู้ไหม ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าหนู เขายอมเหนื่อย เพื่อแลกกับเงินค่าแรง ส่งเสียหนูเรียน ซื้อข้าวปลาอาหารมาให้หนูกิน
มือที่คอยไก่วแปล
แม
ในบางครั้ง
มือที่จูงเรา
แม่เขาก็ต้องอดมื้อกินมื้อ
เดิน
และดูหนูสิ
คนที่คอยปลอบโยน
หนูบอกว่า
ตอนเราร้องไห้
หนูอายที่มีแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ อาชีพสุจริตที่ไม่ได้คดโกงใคร
คนที่คอยบอกรัก
แต่ดูหนูสิ
รักเรา
กลับไม่อาย
กว่าใคร
ที่พูดจาดูถูกแม่
คนที่ไหน
แม่
โลกนี้มีเพียงคน
ไม่อาย ที่ทำให้แม่เสียใจ
เดียว
ไม่อาย
คนที่ทำอา
ที่เป็นลูกเนรคุณ
แม่
หาร
หนูขอโทษ
ทุกทุกจานด้วยหัวใจคนที่คอยห่วงใย
หนูขอโทษนะคะที่ทำไม่ดีกับแม่
ตอนเราไม
ไม่เป็นไรลูกลุกขึ้นเถอะ
่สบาย คนที่เหนื่อยหนักหนา
ไม่เป็นไรจ้ะแค่หนูคิดได้แม่ก็ดีใจแล้ว
ทั้งใจ
หนูขอโทษนะคะคุณแม่
และกาย
หนูรักแม่นะคะ
คนที่ยอมตายได้เพื่อเราไม่มีอีกแล้วมือคู่นั้นตอนที่เขายังอยู่ด้วยกันกลับไม่สนใจในวันนี้เขาอยู่แสนไกลแค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
แม่ก็รักหนูจ้ะ อาม
Lovely Kids Thailand